คนที่ซื้อประกันภัยแบบเดิมเอาไว้ ท่านก็สามารถที่จะต่ออายุกรมธรรม์แบบเดิมได้อยู่แล้วแต่นี้ตั้งแต่ 20 มีนาเนี่ยกรมธรรม์ใหม่ที่จะขายท่านก็ต้องเลือกดูให้ดีๆ สอบถามให้ชัดๆว่าตรงกับความต้องการของท่านหรือเปล่า อย่างที่ผมเรียนว่ากรมธรรม์ประกันสุขภาพเนี่ยมีหลายแบบ มีทั้งแบบที่เป็น copay ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย แล้วก็มีทั้งแบบที่ไม่มี copay มีแบบที่มีค่าเสียหายส่วนแรกที่ระบบเรียก deductible เนี่ยนะครับ อันนี้ก็มี แล้วก็ดูว่าความสามารถในการจ่ายเบี้ยของเราเป็นอย่างไร เพราะว่าในแต่ละปีที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยเบี้ยไม่ได้คงที่เหมือนเดิม เขาจะเก็บเบี้ยตามช่วงอายุ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลอันนี้โดยละเอียด สอบถามผู้ขายซึ่งเป็นตัวแทนในหน้าประกันภัยที่มีใบอนุญาตเนี่ยนะครับให้ละเอียดนะครับว่าถ้าฉันจะทำกรมธรรม์แบบนี้ตอนนี้เสียเบี้ยเท่าไหร่ อีก 5 ปีเสียเบี้ยเท่าไหร่ อีก 7 ปีเสียเบี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยสามารถหารายละเอียดเบื้องต้นได้นะครับ สอบถามอย่างให้ละเอียดที่สุดเถอะนะครับ ดูเงื่อนไขความคุ้มครองให้ตรงกับที่ตัวเองต้องการมากที่สุด